เนาะจ้า เมื่อคืนนี้ก็ได้เห็นถึงความรักของพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเนาะค่ะ เห็นแล้วก็เกิดความอบอุ่นใจค่ะ เกิดความอบอุ่นใจ เกิดความภาคภูมิใจกับครอบครัวเสียงวิหคละค่ะ เห็นป้าอ้อน ป้าโบ ทุกคนในคณะเสียงวิหคเนาะ ซึ่งเป็นภาพที่ดูแลน้องอ๊ะอาย มันเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆ ยิ่งมาเห็นพ่อจ๋าเนาะค่ะ อยู่เทิงเวที คอยประคับประคองพ่อจ๋ากับย่านุ คอยประคับประคอง คอยดูแล คอยซัพพอร์ตทุกการกระทำ ทุกการเคลื่อนไหวของน้องอ๊ะอายแล้ว มันมองแล้วมันทำให้เรามีความสุขมากๆ มีความอบอุ่นมากๆ สำหรับน้องอ๊ะอาย แทนน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์เนาะ พ่อจ๋านี่สุดยอดอีหลีเด้อค่ะ เพิ่นเว้าออกมาจากปากเลยเนาะค่ะว่า ลูกสาวเพิ่นนี่เก่งคัก เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ เก่งคัก ยอมรับในความสามารถของลูกสาว ยอมรับในความอดทนของลูกสาวเนาะค่ะเนาะ ซึ่งผู้เป็นพ่อเพิ่นก็มองทุกกระเบียดนิ้ว มองทุกโมเมนต์ของลูกสาวว่าสิไปจั่งใด สิเป็นจั่งใด ซึ่งน้องอ๊ะอายก็แสดงสปิริตไปได้ตลอดรอดฝั่ง ไปได้ฉลุย เหมือนที่พ่อจ๋ากับย่านุคอยเบิ่งคอยชมเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวคนเก่งของพ่อจ๋า พ่อจ๋าภูมิใจในตัวอีหล่า ขอให้คนดูเยอะๆ ปังๆ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ นะครับ นะคะ เพิ่นก็อวยพรให้ลูกเนาะค่ะ เพราะว่า 21 พฤษภานี้ ฟังกันทั่วประเทศ มาเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ หมอลำเสียงวิหค นกพงศกรเสียงวิหค พ่อจ๋ากับลูกจ๋าเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผู้เป็นพ่อ ผู้ที่เป็นผู้ผลักดันนี่ บ่ว่าพ่อนัท บ่ว่าย่า บ่ว่าย่านุ บ่ว่าย่าหอย บ่ว่าทุกคนในเสียงวิหค คือเป็นแรงผลักดันให้น้องอ๊ะอายได้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสง่าผ่าเผยอย่างสวยงามเนาะ นี่ล่ะ มันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่เนาะ ทุกคน แล้วก็เพิ่นก็เชื่อว่าพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ผู้น่ารักนี่ ก็คอยเป็นแรงผลักดัน คอยเป็นพลังใจให้กับน้องอ๊ะอายกันมากมายเช่นกันเนาะค่ะเนาะ ซึ่งบอสนกเนาะ คือได้เห็นน้องอ๊ะอายแล้วในการที่ ถ่ายทำ MV ในการที่ร้องเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีแล้ว แทบน้ำตาไหล เพิ่นว่าเพิ่นเห็นลูกเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเห็นลูกเพิ่นแสดง เพิ่นเห็นลูกเพิ่นทำ แต่ละโมเมนต์ ผู้เป็นพ่อนี่นั่งเบิ่งนี่ ถึงกับว่ากลั้นน้ำตาไว้นะคะ กลั้นน้ำตาไว้ คือเหมือนน้ำตาจะไหลออกมา เห็นในความสามารถของลูก เห็นในความอดทนของลูก เห็นในความแกร่งของลูกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็อยากให้แฟนคลับ FC ซอยเป็นพลังบวก ซอยมาฟังว่าวันที่ 21 พฤษภานี่ ชมเต็มๆ พร้อมกันทั่วประเทศ ทั่วประเทศหรือทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ ใจเสาะบนเกาะนาคีนี่ อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคเนี่ย ฝากเพลงอีหล่าไว้ในใจพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ สุผู้สุคนแน่เด้อจ้า ซั่นแน่เด้อครับ ซั่น อันผู้เป็นพ่อนะคะ บอสนก พงศกรค่ะ คืออยากให้ เพิ่นก็อยากให้ คือให้เด็กน้อยผู้หนึ่งที่เพิ่นชุบเลี้ยงมา ดูแลมา อยากให้เพิ่นมีความโดดเด่นและโด่งดัง เพื่อครอบครัวค่ะ เพื่อครอบครัว เพื่อดูแลครอบครัว เพื่อดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายสุผู้สุคน คือบ่ต้องให้อดอดอยากอยาก บ่ต้องให้ลำบาก ซั่นเถาะ เพิ่นก็อยากให้ลูกนี่เป็นลูกที่กตัญญู เป็นลูกที่น่ารัก ซอยให้ชีวิตในแต่ละคนในครอบครัวนี่ดีขึ้น มีอยู่มีกิน แล้วประเทศชาติมันก็คือ ถ้าสมมุติว่าแต่ละครอบครัวมีอยู่มีกิน พออยู่พอกิน บ่มีความเดือดร้อน ประเทศชาติบ้านเมืองก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุข แม่นบ่คะ ทางการก็จะบ่ต้องได้ ทางรัฐบาลก็สิต้องบ่ได้เดือดร้อน ต้องให้ไปซอยครอบครัวที่ยังลำบากอยู่ซะ ครอบครัวใดที่เพิ่นพอไปไหว พอไปได้ พอหากินตลอดรอดฝั่งได้ ก็ให้ บ่ต้องให้รัฐบาลต้องมาลำบาก นี่ล่ะ คือความคิดของผู้เป็นพ่อคือบอสนก คืออยากสร้างอนาคตให้มั่นคงให้กับลูก ซึ่งได้ฮัก ได้เอามาเป็นลูกแล้ว ก็อยากให้เขามีชีวิตที่มั่นคงและดี อย่างแฟนคลับ FC ก็คือกัน ความคิดก็อาจจะบ่ได้ต่างจากบอสนกดอกค่ะ อยากให้น้องอ๊ะอายมีชีวิตที่สดใส ให้มีชีวิตที่โลดแล่นอยู่ ในวงการของหมอลำไปตลอด ให้เฮ็ด ให้แบบทำการแสดง เฮ็ดเสียงเพลง เฮ็ดเสียงลำ ออกมาให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ได้มีความสุขได้จั่งซี้นะ ทุกคนก็ต้องคิดแบบนี้เนาะ นี่ล่ะ บอสนกเพิ่นเห็นลูกแล้ว ในการที่ลูกทำการแสดงนี่ เพิ่นก็ถึงกับมองแล้ว อดน้ำตาไหลบ่ได้เนาะ นี่ล่ะ มันเป็นความที่ ถ้าเฮาสอนไผให้ได้ดีได้แล้วนี่ มันเป็นความภาคภูมิใจมากๆ เลยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่อีหลีสำหรับคนแต่ละคนนะคะ เนี่ย แต่ว่าเชื่อว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นี่ก้าวไปไกล เดินไปไกลแน่นอน เฮงๆ ปังๆ แน่นอน มื้อนี้ยายแสงก็มาขอเป็นกำลังใจให้กับน้องอ๊ะอาย เพลงใจเสาะบนเกาะนาคีนี่ ให้เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า